โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม นำพระภิกษุและสาธุชน สวดมนต์ทำวัตรเย็น พร้อมทั้งสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เป็นสิริมงคล ยังความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้น ซึ่งบทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญ เป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะมีดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุรูปแรก ทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นกงล้อแห่งธรรมขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร และนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส ก่อนที่พระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฐธมฺโม จะได้เมตตาแสดงธรรมอันทรงคุณค่า ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะธรรมะที่พระอาจารย์ได้เทศน์สอน สามารถนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกๆ ท่านที่ได้มาสวดมนต์ ให้ไปทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนผู้มีบุญมาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกัน สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้า จัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชน ได้ร่วมกันทำความดีสร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ